แบบฝึกทักษะหน่วยขยะจ๋าสัปดาห์ที่ 33 วันนี้คุณครูเจี๊ยบมีแบบฝึกทักษะมาให้เด็กๆทำ2เล่มนะคะ เล่มที่ 1 แบบฝึกทักษะสิ่งต่างๆรอบตัวเด็ก เล่มที่ 2 แบบฝึกทักษะภาษาอังกฤษ เรามาดูเล่มที่ 1 กันเลยค่ะ เริ่มทำตั้งแต่หน้า 31 นะคะ หน้า 35 ค่ะ เริ่มต้นแรกเลยค่ะ เรามาดูว่าในภาพมีรูปอะไรบ้างให้เด็กๆอ่านตามคำศัพท์เลยนะคะ ต้นไม้อ่านตามครูเลยค่ะ พิราบ จดหมายนะคะ จากนั้นมาดูข้างล่างให้วงกลมล้อมรอบคำศัพท์ที่เป็นสองพยางค์คำที่ 1 พิราบ คำที่ 2 ต้นไม้ คำที่ 3 ดอกบัว และคำสุดท้ายจดหมายค่ะ ต่อไปมาดูหน้า 32 นะคะ หน้า 32 มาดูวิธีการเขียนจดหมายนะคะของน้องส้มหวานจะเขียนไปถึงน้องตินติน และจะนำส่งไปได้อย่างไร มาเรียงลำดับตั้งแต่ 1 ถึง 5 นะคะลำดับที่ 1 คือเขียนจดหมายเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาจ่าหน้าซองนะคะ ลำดับที่ 2 ติดสแตมป์นะคะอันดับที่ 3 นำไปส่งที่ตู้ไปรษณีย์ลำดับที่ 4 ไปรษณีย์นำจ่ายนะคะ และลำดับสุดท้ายลำดับที่ 5 ส่งถึงน้องตินตินค่ะ เสร็จแล้วเด็กๆก็มาเขียนตัว x นะคะ ทั้ง2บรรทัดเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูหน้า 33 กันนะคะ เด็กๆมาดูนะคะ น้องตินตินให้เด็กๆช่วยในข้อ 1 ค่ะ ข้อ 1 น้องตินตินบอกว่าให้พวกเรามาวงกลม ในภาพโทรศัพท์ เครื่องแรกค่ะ ตามคุณครูเลยนะคะ ต่อไปข้อ 2 ช่วยวงกลมที่โทรศัพท์ภาพที่ 2 ค่ะ ต่อไปข้อ 3 ให้วงกลมโทรศัพท์เครื่องที่ 3 ค่ะ ทำไปพร้อมคุณครูเลยนะคะ ต่อไปมาดูหน้า 34 ค่ะ หน้า 34 มาดูซิว่า ในรูปภาพมีภาพอะไรบ้างที่เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ เรามาดูภาพแรกเลยนะคะ ถ้าเราเจอแล้วให้ขีดเฉียงๆลงไปที่ภาพนะคะ เด็กๆมาดู ภาพดอกไม้ค่ะ เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ขีดเฉียงๆลงไปเลยค่ะ ภาพที่ 2 มาดูที่เป็นภาพอะไรคะวิทยุนะคะ เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมเหมือนกันค่ะ ภาพที่ 3 เป็นทีวีหรือโทรทัศน์นะคะ เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมเหมือนกันค่ะ และภาพสุดท้าย เป็นปฏิทินค่ะ รูปทรงสี่เหลี่ยมเลยนะคะ ให้เด็กๆขีดตามครูเลยนะคะ ต่อไปเรามาดูหน้า 35 นะคะ หน้า 35 เป็นหน้าสุดท้ายนะคะ ให้เด็กๆมองภาพนะคะว่าเด็กคนไหนที่ดูโทรทัศน์ได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยนะคะ มาดูภาพที่ 1 ค่ะ เด็กผู้ชายกำลังจะเสียบปลั๊กเอง จริงๆแล้วไม่สมควรที่จะไปทำเองเลยนะคะ เพราะเกิดอันตรายนะคะ เราก็ไม่ต้องขีดเฉียงๆลงไปใต้ภาพ เพราะทำไม่ถูกต้อง มาดูภาพที่ 2 ค่ะ น้องส้มหวานนะคะ นั่งดูโทรทัศน์อยู่ที่โซฟาอยู่ในระยะที่ห่าง อันนี้ ปลอดภัยนะคะ ให้ขีดเฉียงๆลงไปเลยค่ะ ต่อไปมาดูภาพที่ 3 น้องผู้ชายน้องตินติน คุณนั่งมองโทรทัศน์ด้วยติดเลยค่ะ จะทำให้ตาเสียนะคะ ก็ไม่ปลอดภัยไม่ต้องขีดเฉียงๆนะคะ ภาพสุดท้ายคือภาพที่ 4 คุณพ่อคุณแม่น้องส้มหวานนะคะ นั่งดูโทรทัศน์ด้วยความปลอดภัยและเป็นระเบียบค่ะ เราขีดเฉียงๆได้เลยนะคะทำตามพร้อมคุณครูเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูเล่มต่อไปนะคะ เป็นแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษนะคะ เรามาดูภาพแรกกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดภาษาอังกฤษนะคะ หน้าแรกจงโยงเส้นศัพท์อังกฤษให้ตรงกับภาพ เรามาดูภาพแรกเลยค่ะ head head แปลว่าศีรษะนะคะ mouth mouth ปาก นะคะ ไป neck neck อะไรคะ คอค่ะ ต่อไป arm arm แขน foot เท้า knee หัวเข่า เสร็จแล้วอย่าลืมระบายสีให้ครูด้วยนะคะ หน้าต่อไปค่ะ จงเขียนคำศัพท์ให้ตรงกับรูปภาพ รูปแรกเลยนะคะ bird ค่ะ ต่อไป queen นะคะ queen พระราชินี ต่อไป ruler ไม้บรรทัด นะคะ ต่อไป vase vase อะไรคะ แจกัน egg ขวาน horse ม้า egg ไข่ และ king พระราชานะคะ อย่าลืมเขียนด้านหลังให้คุณครูด้วยนะคะ อย่าลืมระบายสีด้วยค่ะ ไปมาดูหน้าที่ 3 นะคะ หน้าที่ 3 ให้จงโยงเส้นคำศัพท์ให้ตรงกับรูปภาพ เรามาดูกันค่ะ bird นะคะ ruler ไม้บรรทัด king พระราชา queen พระราชินี vase แจกัน แล้วอย่าลืมเขียนด้านหลังด้วยนะคะ ทุกช่องเลยค่ะ พร้อมทั้งระบายสีให้ครูด้วยค่ะ ต่อไปมาดูหน้าต่อไปค่ะ เป็นหน้าที่ 4 นะคะ หน้าที่ 4 จงวงกลมคำศัพท์ให้ตรงกับรูปภาพ ภาพแรกนะคะ egg ไข่ At หวาน Vase แจกัน Ink น้ำหมึกนะคะ Horse ม้า และ Queen พระราชินีค่ะ อย่าลืมระบายสีด้วยนะคะ ต่อไปเป็นหน้าสุดท้ายของภาษาอังกฤษนะคะ ให้เขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษให้ตรงกับภาพค่ะ ภาพที่ 1 ค่ะ eye ตา ภาพที่ 2 hand มือ ภาพที่ 3 ear ภาพที่ 4 leg ขา ภาพที่ 5 chin คาง และภาพสุดท้าย nose จมูก อย่าลืมเขียนให้หมดทั้ง 3 จุดเลยนะคะ และพร้อมทั้งระบายสีให้คุณครูด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ แบบฝึกทักษะหน่วยขยะจ๋าสัปดาห์ที่ 33 ทั้ง 2 เล่มนี้เด็กๆชอบไหมคะ เด็กๆค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ แล้วจะเกิดความเคยชินและความชำนาญในการทำค่ะ วันนี้คุณครูเจี๊ยบขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ